สวัสดีครับวันนี้ให้ทายเราจะมาทำอะไร
ป้องเตรียมของเต็มไปหมดเลยอะ ทำอะไรอะ แต่ที่แน่ๆต้องเกี่ยวกับเจ้าตัวที่อยู่ในตู้นี้นี่แหละ
ใช่ค่ะ
นี่ตู้อะไรอะ
จำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้ละ
คลิปแรกๆเลยนะ คลิปที่เรา
<laughs> ปูเหรอ
ถูกต้อง เราจะมาจัดบ้านชั่วคราวให้กับปูนะครับ เวลาที่ไปล้างกล่องแล้วต้องรอกล่องมันแห้งเราก็จะใช้บ้านอันนี้มาแทน
ไหนนี่เหรอ
อันนี้ ทำเป็นพลาสติกใสเพราะว่าปูก็จะปีนไม่ขึ้นเพราะว่าเป็นพลาสติกแล้วมันลื่นๆ
อืม
แล้วอันนี้เป็นอ่างน้ำให้ปูเล่นได้ก็คือจะมีตรงนี้เป็นบก ให้ปูใช้ของเล่นในการทำตรงนี้ก็มีเป็นของเล่นเหมือนกัน
อือหือ อุ้ยตรงนี้จะไว้ในบ้านด้วยเหรอ
ใช่ แล้วเราก็จะเริ่มจากการจัดที่ของปูก่อนเลย นี่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ
นี่ดูเอาของเล่นมาทำใช่ปะ แล้วก็ว้าวมีบันไดขึ้นไปด้วยน่ารักอ่ะชอบบันไดต้องทำมาจากอะไรอะลูก
ทำมาจากหลอดกระดาษ
เออน่ารักน่ารักอันนี้น่ารักจริง
แล้วก็ใส่แล้วก็ใช้ฝา spinner
อ๋อเออเออ
ใช้ฝาที่เก็บ spinner แล้วก็
อันนี้เนาะฝาเก็บ
มีที่
spinner
อันนี้ก็เป็นที่รอง spinner เป็นที่เก็บ
อืมอืม
แล้วก็ไดโนเสาร์ที่ไปดูหนังมา
อยู่ในถ้วยป๊อปคอร์น
ไม่ใช่มันอยู่ในถ้วยน้ำ
อ๋อ อ้าวปูไม่กลัวเหรอ
น่าจะไม่กลัวมั้งตัวเล็กแค่นั้นน่ะ
<laughs>
และอันนี้เราจะให้ปูเข้าไปได้ และเดี๋ยวเราต้องหาวิธีการจับปูโดยที่ไม่ให้โดนหนีบเพราะตอนนี้มันตัวใหญ่มากเดียวงั้นขอไปเตรียมที่หนีบก่อนนะครับ
จ้ะไปเลย
เราใช้ ที่หนีบหนอน ก็คือเป็นที่หนีบหนอนที่เอาไว้ให้อาหารสัตว์นะครับ
แหนบแหนบ
ใช่ เราจะมาหาปูกันก่อนว่าปูอยู่ที่ไหน
อืม
อยู่ตรงนี้ไหมน่าจะอยู่ตรงนี้แหละเพราะเห็น
ป้องเห็นแล้วเหรอ
เงาก็เลยคิดว่า
ไม่เห็นเลย
น่าจะอยู่ตรงนี้ เปล่า ถูกเส้นถูก
เอาเป็นที่ตักไม่ดีกว่าเหรอป้อง
เราไปเอาช้อนอันนี้มาแล้ว
ไปตักปู
เดี๋ยวเราต้องตักปูกัน ตักยังไงเนี่ย
มันก็เก็บ เอาเร็วๆ มันก็เกาะช่อง ไปแล้ว เข้าหลบเข้ารูอย่างเดียวก่อนอย่างแรกเลยต้องหาที่หลบ แต่มันต้องอยู่ชื้นๆหรือเปล่าป้อง ใช่ปะ
อันนี้แค่เป็นอันนี้เราแค่ถ่ายคลิปเราให้มันอยู่แค่แป๊บเดียวเอง
ให้มันไปเดินเล่นใช่ไหมนี
ใช่
่ มันชอบหาที่ซ่อนใช่ป่ะเพราะปูเป็นแบบ ประเภทที่ชอบหลบใช่ไหม
ไอ้ต้องทำให้มันด้วย
ไม่รู้เอ้าขัง โดนขังช่วยด้วย
ต้องทำให้มันมืดๆดีกว่า
อ๋อเขาน่าจะชอบมืดๆ
เมื่อกี้มันทำเพื่อไม่ให้ศัตรูเข้าไปได้
อ๋อนึกว่าขัง
เดี๋ยวต้องเปิดรูไปนิดนึง มันชอบ
เขาชอบหลบ
แค่ตรงนี้เหรอ
สงสัยเนี่ยสร้างอุตส่าห์สร้างเป็นเพลย์กราวด์เนี่ยนะปีนขึ้นปีนลงได้ไม่ไปเลยครับ
มาแค่อยู่ตรงนี้งั้นพวกเราเอาไปไว้บนนี้ไหม
ก็ลองดูสิ
ต้องเอานี้ออกก่อน ต้องเท
เทออกไม่ต้องเท เทเลยเหรอ
ต้องให้มันลงมาข้างล่างก่อน
มันไม่มีอากาศหายใจ ลองดูซิว่ามันจะไปไหนป้องลองดู ตกลงวันนี้ชื่อปูเลยนะป้องมาจำไม่ได้
ปูมดแดงน้ำตกชื่อ
ปูอะไรนะ
ปูมดแดงน้ำตก
ปูมดแดงน้ำตก
ถ้าเราลองเอาปลาขึ้นไปบนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องลอง ระวังโดนมันหนีบนะลูก
มีช้อนอยู่ไม่เป็นไร
อู้
สามารถลงแบบนี้ได้เลยเหรอ
ขายาวไง
อุตส่าห์ทำบันไดไว้ให้
ไม่ปีนจ้า เขาไม่ชอบตรงนู้นน่ะดูดิ
พี่ต้องลองเปิดอันนี้
สรุปแบตหมดจ้า ไม่หมด มันไม่อยู่ใกล้เลยป้องคราวนี้มันหนีออกห่างเลยครับ
มันพยายามมองอยู่ว่ามันคืออะไรกันแน่ มันหยุดให้มันดีกว่า
น่ะขยับเลยเห็นปะล่ะ ปิดปุ๊บ
มันนึกว่ามายากลอะไร
มันคงต้องแบบต้องระวังตัวนิดนึงว่าเอ๊ะอะไรจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้
งั้นเดี๋ยวเรามาลองให้มันเล่นบนเล่นที
เนี่ยอันนี้เหรอ
่บ่อน้ำ
ไปสิลูกป่ะ
ดูซิมันเป็นอะไรไหม ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เหมือนมันรู้นะว่ามันออกจากตรงนี้มันจะตก
แต่ถ้ามันฉลาดพอมันสามารถปีนออกจากตรงนี้ได้
คิดอยู่ ปูบอกว่ากำลังคิดอยู่ว่าทำยังไงดี
ชีวิต
ไม่กลัวมันโดนมันหนีป่ะ
ก็มันหันหลังอยู่นี่ก็เลยไม่กลัว ก็กลัวนิดนึงแหละ งั้นถ้ามันอยากลงน้ำก็ดันให้ ลง ลงไหม ว่ายน้ำเป็น เวฟ
มันก็ต้องว่ายน้ำเป็นนี่ป้อง อ้าวป้องปล่อยมันเลยเหรอ
จะปรับโหมดเรือ โหมดนี้
มันจะขึ้นมาไหมล่ะ
จะไปรู้เหรอ
จะไม่รู้เหรอ จะไปรู้เหรอ
เรือกำลังจมน้ำแล้ว
ทำอะไรอีกเนี่ย
กำลังสร้าง
มันไม่ยอมเข้ามาแล้วนะ มันลงน้ำมาแล้วลงเลยอะ
มันชอบน้ำเหรอ
มันเป็นปูน้ำตกไงลูก
ก็จริงด้วยแฮะ
เอ แล้วมันต้องขึ้นมาข้างบน บนบกหายใจหรือเปล่า
ก็ต้องนะ แต่วัน 5-10 นาที
เราสังเกตดูแล้วกันว่ามันเมื่อกี้มันมีฟองอากาศปุ๊ดๆนะเพราะว่ามันหายใจอยู่ เนาะ
แปลว่ามันพ่น
พ่นคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
ใช่แล้วมันก็อยู่ในน้ำมันก็ไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้วอะ ตอนนี้เราก็ย้ายปูเข้ามาในนี้แล้วนะคะ เราจะทำเป็นเรือ เรือจม เพราะปูหนักเกินไป
มันเรืออับปางอะป้อง <laughs> จม
โอเคไม่ใช่อันนี้ดีกว่า นี่เหมาะสมกว่าที่จะเป็นเรือ เหมาะสมกว่า
อืม แล้วไง
เดี๋ยวก็จะ เปลี่ยนที่อันเนี้ยสลับกัน
อืมอืมอืม ว้ายความ
สุดมันอยากลงน้ำมากกว่า
โอ้ บอกวันนี้ทำไม มีอะไรอุปสรรคเยอะแยะจริงๆเลย <laughs> บอกเด็กคนนี้เนี่ยทำอะไรเนี่ย แต่มันหายใจไม่ออกหรือเปล่าลูก
อยู่ในน้ำก็คงกั้นหายใจได้หรอมั้ง อ่ะให้อยู่ปะอยากอยู่ก็อยู่
ไปไว้ไหน
นี้แล้วกัน
แหมกลัว กลัวมันหนีบนิ้วใช่ไหมหงายท้องแล้วเนี่ย แต่มันพลิกตัวเก่งนะ เพราะว่าถ้าเป็นแมลงสาบป้องหงายแล้วหงายเลย <laughs> ตาย อันนี้มันหงายแล้วมันกลับมาเหมือนเดิมได้นะ
ก็นี่มันมีตั้งหลายขาเลยมันมี10ขา
สวัสดีจ้ะ
ก้ามก็เป็นขาของมันแค่ไม่ได้เอาไว้เดิน
สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ แล้วไงอะป้อง มันก็เป็นสัตว์อยู่นิ่งๆไหม
ช่วยทำทางลงให้มัน ไม่อยากลงเหรอเนี่ยอุตส่าห์ทำทางลงให้แล้วนะ
เขาก็เป็นสัตว์ที่ระมัดระวังนะ ดูแล้ว สังเกตการณ์
เมื่อไหร่ปูมันจะลงเนี่ยอุตส่าห์ทำทางลงให้ ไม่เอาช้อนพิฆาตจัดการเลยดีกว่า อ่ะ ดึงได้แหละ อ่ะ
ต้องมีตัวช่วย
ตัวช่วยในการลง
ตัวช่วยดัน
ไม่ดันมันทำให้มันวิ่งหนี
<laughs> ถ้าเราไม่ดันมันมันก็ยังอยู่ที่เดิมไง
เราไม่จะดันมันเราจะทำให้มันหนี ให้ปูอยู่ ปูน่าชอบ อ้าวไม่ชอบเหรอมีน้ำให้แล้วนะ
แต่ก็ดูอยู่นานอยู่นะแช่แช่
ต้องใส่น้ำไม่ทั่วเลยแต่ไม่โดนอันนี้นะไม่แบบว่าทำให้เนื้อลอย
ป้องเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยมันเป็นถ่านโดนน้ำไม่ได้ อ่ะเอาต้องเอาชิ้นนี้ออกลูก
ชิ้นนี้ อ่ะประมาณนี้ ปูก็ได้ชอบแล้ว ประมาณนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะเนี่ย งั้นขอปิดจบคลิปนี้เลยก็แล้วกันครับ นะครับ
แล้วสรุปว่าปูมันชอบอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ไม่ชอบอยู่ที่บ้านเก่าหรือชอบอยู่ที่ตรงนี้
อยู่ที่บ้านเก่ามันเหรออ่ะงั้นพามันไปส่งที่บ้านก่อนไหม
โอเค บ้านเก่าไง
บายบายบายปูก่อนนะบ๊ายบาย
งั้นฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องป้องส่องสัตว์ด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวขอตัวไปเก็บของก่อนนะครับ
บาย
บาย